เปิด หก คู่สามีภรรยาคนดังช่วยกันทำมาหากิน พากันเจริญก้าวหน้า โกยทรัพย์เข้าบ้านรัวๆ บางบ้านคนหนึ่งหา อีกคนหนึ่งออม บริหารเงินอย่างดี จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ หก แจ๊สแจง คู่รักวัยรุ่น เคมีตรงกัน คอยช่วยเหลือส่งเสริมกันจนได้ดิบได้ดี มีกิจการหลายอย่างที่ทำด้วยกัน ได้แก่ channel ทำคอนเทนต์ฮาๆน่ารักน่ารัก และก็ยังลงทุนเปิดบริษัท เพื่อผลิตสื่อออนไลน์ทุกประเภท สร้างรายได้จำนวนมหาศาลต่อปี นอกจากนี้แจ๊สยังมีวงดนตรีทำเพลง หาเงินเข้าบ้าน แถมควงแขนภรรยาออกรายการคู่รัวๆ รับทรัพย์ไปแบบคูณสองเลยจ้า อันดับที่ ห้า แดนนี่ มิวกี้ เห็นโชว์ด้านมีความสุขชีวิตดีๆหรูหราอู้ฟู่ หลายคนจึงอยากรู้ว่าทำไมร่ำรวยจังเลย ก็เพราะทั้งคู่นั้นมีเบื้องหลังการทำงานที่หนักครับ คอยสนับสนุนผลักดันกัน ซึ่งไม่ได้เปิดเผยให้เห็นทางช่อง channel นั่นก็คือธุรกิจนำเข้าโอมากาเสะโดยจัดจำหน่ายขายผ่านทางช่องทางออนไลน์ Delivery เป็นเจ้าแรกตีตลาดในประเทศไทยเลยทีเดียวครับ อันดับที่ สี่ ต๊อดนุ่น คู่รักหมื่นล้าน มีทรัพย์สินเงินทองจำนวนมาก แต่ว่าทั้งสองยังไม่หยุดสร้างสรรค์ต่อยอดธุรกิจให้งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบางสายงานนั้น แม้ว่าจะไม่ได้ทำร่วมกัน ก็คอยเป็นที่ปรึกษาจนประสบความสำเร็จ และลงทุนเปิดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ริมทาง ซึ่งเกิดจากความชื่นชอบของทั้งคู่ครับ โดยต๊อดนั้นอยู่ที่หน้าหม้อลวกเส้นเอง ส่วนนุ่นเดินเสิร์ฟมีความสุขทางใจไปอีกครับ อันดับที่ สาม บอยเจี๊ยบ ของรักกันมานาน สิบหก ปี ผ่านมรสุมชีวิตหนักๆ เป็นหนี้กว่า สี่สิบ ล้าน แต่ก็ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งกัน จึงจับมือเหนียวแน่นครับ ฝ่าฟันสิ่งต่างๆ โดยทั้งสองเดินหน้าทำกิจการร้านอาหาร ทั้งร้านชาบูคิง ร้านอาหารญี่ปุ่น และร้านอาหารไทย อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ครับ เจี๊ยบยังทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาที่แสนดี เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงใหม่ของสามี เงินจะรั่วไหลไปไหนได้อีกล่ะครับเนี่ย อันดับที่สอง เคนหน่อย คู่รักตัวอย่าง จุนเจือ อุดหนุนกันเองภายในครอบครัว โดยศรีภรรยานั้นเป็นผู้จัดละครชื่อดังครับ ส่วนสามีก็เป็นถึงพระเอกแถวหน้า จึงไม่ต้องไปเสียเวลาเฟ้นหานักแสดงที่ไหนให้ไกล เลือกคนถูกใจใกล้ๆตัวเนี่ยแหละครับ เพราะอยู่บ้านเดียวกัน จะบรีฟงานนอกรอบยังไงก็ยอมได้ นอกจากนี้ยังลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ซื้อที่เก็บไว้เก็งกำไร และปล่อยเช่าด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่ง หม่ำมด คู่รักบ้านวงคำเหลา ต้องยกให้เป็นรักแท้ยืนยงคงกระพันครับ เคียงข้างกันมาตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แต่ก็ร่วมหัวจมท้ายต่อสู้ด้วยกัน จนปัจจุบันหม่ำนั้นขึ้นแท่นเป็นตลกพันล้านครับ มีธุรกิจหลายอย่าง เป็นเจ้าของบริษัทผลิตภาพยนตร์รายใหญ่ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ และยังมีแบรนด์น้ำปลาร้าคุณภาพดี ช่วยกันโปรโมทเป็นพรีเซนเตอร์คู่กับคุณมด ยอดขายพุ่งตีตลาดได้อย่างกว้างขวางเลยครับ